Super God gene ตอนที่ 3192 รังเก่าของพรรคเทพโกลาหล เมื่อหานเซินกลับมาที่ปราสาทตระกูลเฟิง เขารู้สึกหดหู่เล็กน้อย เจ้าเต่าหยวนศักดิ์สิทธิ์ มันช่างเป็นของดีจริงๆ ถือว่าเป็นยีนเลที่หายาก เพียงแต่ว่ามันเพิ่งจะฟักออกมาใหม่ๆเท่านั้น ระดับการป้องกันนับว่าน่ากลัวมาก หลังจากรวมเข้าด้วยกันแล้ว จะได้ร่างกายหยวนศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้น พร้อมพลังสะท้อนกลับ เต่าหยวนศักดิ์สิทธิ์นั้นดีแทบทุกอย่าง ปัญหาเดียวคือมันใช้พลังธาตุดิน ซึ่งไม่เข้ากับ ศาสตร์ตงเสวียนหรือกายหยกเลย ดังนั้นจึงไม่สามารถนำไปใช้กับ ยีนเลสกลับตาลปัตรของสอง skill นั้นได้ ฮันเซนคิดอยู่ในใจว่าหรือจริงๆแล้ว ผู้นำจีโน่ฮอลกำลังเอาคืนที่เขาทำตัวใน God Fight ถึงแม้ว่าของรางวัลจะดูดีจริงๆ แต่จริงๆแล้วก็เป็นการยัดเยียดยีนเลสที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ทำให้รู้สึกแย่ไปอีก ดูเหมือนฉันคงต้องไปยังเขตกันชนนั่นแล้วล่ะ ไม่งั้นการจะได้ยีนเลสหายากคงยากมากแน่ๆ ฮันเซนพึมพำพร้อมถอนหายใจ ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังใช้เกราะคริสตัลสีดำเพื่อพัฒนาเจ้าเต่าหยวนศักดิ์สิทธิ์ แม้มันจะใช้เป็นยีนเลสกับตาลปัตรไม่ได้ แต่มันก็ยังเป็นยีนเลสหายากตัวแรกของเขา ถ้าเขาหาโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่เข้ากันได้ ก็น่าจะเลื่อนระดับมันขึ้นเป็นยีนเลสเทพสปิริตได้ อย่างน้อยก็มีประโยชน์บ้าง เมื่อเห็นเจ้าเต่าหยวนศักดิ์สิทธิ์ในทะเลจิตกลืนกิน เกราะคริสตัลสีดำ มันก็กลายเป็นลูกแก้วสีดำทันที หานเซินนึกถึงสิ่งที่ผู้นำจีโน่ฮอลเคยพูดไว้ ตามทฤษฎีของผู้นำจีโน่ฮอลพลังที่สามารถทำลายโลกได้ นั้นเรียกว่า Break World ซึ่งจริงๆแล้วมีไม่กี่คนที่ทำได้ ระดับหัวหน้าของพรรคเทพโกลาหลคือหนึ่งในนั้น ส่วนชิงชิวเองก็ทำได้เพียงครึ่งๆกลางๆ ที่เหลือก็ไม่สามารถทำได้ เหตุผลที่ชิงชิวทำได้เพียงครึ่งหนึ่ง ก็เพราะเขาใช้ช่องโหว่ของโลกมายังจักรวาลจีโน่ฮอลจักรวาลจีโน่ ไม่ได้ใช้พลังของตัวเองจริงๆ ส่วนหานเซินเองก็ยังไม่สามารถทำลายโลกได้ เขาไปยังจักรวาลอาณาจักรเป็นเพราะอาศัยพลังของ World God King ถึงแม้ในโหมดเทพสปิริตขั้นสุดยอดจะทรงพลัง แต่มันก็ยังไม่สามารถใช้เจาะเข้าไปอีกโลกได้ ตอนนี้หานเซินเพิ่งจะเข้าสู่ระดับ Break World เท่านั้น นับว่ายังเป็นแค่มือใหม่ ยังห่างไกลจากระดับ Break World ที่แท้จริงมาก จริงๆแล้ว ไม่ใช่แค่เขา แม้แต่หัวหน้าเก่าของพรรคเทพโกลาหลก็เคยเป็นรอง ซึ่งเคยเป็นรองประธาน ก็ยังไปไม่ถึงระดับนั้นเหมือนกัน เมื่อครั้งที่มีการต่อสู้ครั้งใหญ่ และจักรวาลถูกรีบูตโลกก็แตกออกจนเต็มไปด้วยช่องโหว่ และตอนนี้หัวหน้าของพรรคเทพโกลาหลกำลังวางแผนใช้ช่องโหว่นั้นเจาะอุโมงค์ไปยังอีกจักรวาลหนึ่ง หานเซินเองก็ไม่รู้ว่าการเปิดเส้นทางระหว่างโลกจะเป็นประโยชน์อะไรกับพวกพรรคเทพโกลาหลเลยถามออกไป ผู้นำจีโน่ฮอลมองเขา เลียริมฝีปากและพูดว่าทั้งสองโลกนั้นตรงกันข้ามสำหรับจักรวาลจีโน่ โลกแห่งอาณาจักรคือโลกปฏิสสาร และสำหรับโลกแห่งอาณาจักร จักรวาลจีโน่ก็คือโลกปฏิสสารเช่นกัน ซึ่งหมายความว่าโลกหนึ่งมองอีกโลกเป็นเหมือนนรก ถ้าอุโมงค์ระหว่างสองโลกถูกเปิดขึ้น สิ่งมีชีวิตจากสองจักรวาลจะสามารถเข้าไปสู่หากันได้ นั่นก็เหมือนกับปีศาจจากนรกบุกเข้าสู่โลกมนุษย์ สุดท้ายทั้งสองจักรวาลจะตกอยู่ในความโกลาหล หานเซินเอานิ้วถูจมูก เขารู้ว่าผู้นำจีโน่ฮอลหมายถึงเขาเป็นปีศาจ และเขาก็ยังเถียงอะไรไม่ได้ด้วย เพราะตั้งแต่ที่เข้าไปยังจักรวาลอาณาจักร เขาก็ไม่เคยทำอะไรที่ดูดีสักเท่าไหร่เลย ผู้นำจีโน่ฮอลยังบอกอีกว่าสัตว์ในโลกแห่งจักรวาลอาณาจักรนั้น มีเวลาจะฝึกใช้พลัง Break World นั้นยากมาก แต่ถ้าเปิดโลกทั้งสองเมื่อไหร่ จะมีสิ่งมีชีวิตแบบหาเซินหรือชิงชิวโผล่มาเต็มไปหมด ที่สามารถเรียนรู้การทำลายโลกได้ง่ายๆ และพวกพรรคเทพโกลาหลก็อาจจะดูดกลืนสิ่งมีชีวิตพวกนั้น ถ้าเกิดเรื่องขึ้นจริง จะมีคนระดับทำลายโลกมากมายโผล่มา แม้แต่พวกเทพสปิริตเองก็ไม่สามารถควบคุมโลกได้อีก ผลลัพธ์คงเลวร้ายแน่นอน โชคดีที่ตอนนี้โลกยังเต็มไปด้วยช่องโหว่ การจะเจาะมันจึงไม่ง่ายนัก พรรคเทพโกลาหลเองก็ยังอยู่ในระดับเริ่มต้นของแผนนี้ ต่อให้ทำได้มันก็คงใช้เวลานับพันล้านปี ถึงจะเจาะทะลุโครงสร้างจักรวาลได้ ผู้นำจีโนฮอลไม่ได้หวังว่าหานเซินจะไปทำลายพรรคเทพโกลาหลได้ทั้งหมด เขาแค่อยากให้หานเซินไปสร้างปัญหาให้พวกนั้นบ้างก็พอ หลังจากการรีบูตพื้นที่กันชนระหว่างสองจักรวาลก็พังเป็นชิ้นๆ แต่ละชั้นไม่เชื่อมกัน Outer Sky ที่เป็นของตระกูล Very High ก็เป็นแค่ชั้นหนึ่ง ซึ่งใกล้กับจักรวาลจีโน่มากที่สุด มีกันชนอยู่ทั้งหมด 33 ชั้นที่คล้ายกับ Outer Sky ซึ่งเป็นที่ที่พวกเทพสปิริตไม่สามารถครอบครองได้ และยังเป็นสถานที่ที่อันตรายสำหรับพวกเขาอีกด้วย เพราะมีช่องโหว่ระหว่างสองจักรวาล พวกจีโน่ฮอลและวิหารพระเจ้าจึงทำงานไม่ได้ แม้แต่เทพสปิริตที่ตายที่นั่นก็จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพที่วิหารพระเจ้าได้ ตามข่าวที่เคยได้รับมาพรรคเทพโกลาหลเจาะทะลุได้7ชั้นใกล้กับจักรวาลอาณาจักรแล้ว ถึงแม้จะยังเหลืออีกมาก แต่ตอนนี้พวกเขาครอบครองทั้ง7ชั้นไว้หมด ถ้าเทพสปิริตจะเข้าไปต้องระวังมาก และก็ หายไปนานแล้วจะไม่ได้ข่าวความคืบหน้า ผู้นำจิโน่ฮองจึงอยากให้หานเซินแทรกซึมเข้าไปฆ่าสมาชิกของพรรคเทพโกลาหลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าไม่ไหว ก็อย่างน้อยเอาข้อมูลกลับมา ว่าแต่ตอนนั้นพวกนั้นเจาะไปได้กี่ชั้นแล้ว เขาสัญญากับหานเซินว่าถ้าได้ข่าวที่แม่นยำจะให้ยีนเลสระดับพิเศษและหายากสุดๆ รับรองว่าหานเซินจะต้องชอบแน่ มันเป็นข้อเสนอที่น่าล่อใจ แต่ดินแดนของพรรคเทพโกลาหลไม่ใช่ที่ที่ใครจะเดินเล่นสบายๆได้ จุดแข็งเดียวที่หานเซินมีก็คือพลังของทั้งสองจักรวาลจะไม่ถูกกดทับใน เขตกันชน ซึ่งหมายความว่าเขาจะใช้พลังได้เต็มที่ แน่นอนสิ่งที่ล่อตาล่อใจกว่าคือ วิหารพระเจ้าของพรรคเทพโกลาหลถ้าเขาทำลายวิหารพระเจ้าได้ เขาก็จะได้รับฐานเทพ เพิ่มขึ้นและใครๆก็ไม่อยากมีฐานเทพน้อยหรอก หานเซินเคยถาม หัวหน้าจีนฮอว่าทำไมสมาชิกของพรรคเทพโกลาหลถึงไม่ถูกเรียกว่าเทพเซบริตทั้งที่ก็มีทั้งวิหารพระเจ้าและฐานพระเจ้าแต่ผู้นำจีนฮองไม่ตอบอะไร แต่บอกทางเข้าไปให้เท่านั้น <coughs> เขาสนใจจะไปลองดูอยู่แล้วแต่ก่อนอื่นก็อยากไปดู วิหารอัลฟาก่อนของอาณาจักรชินก่อน อาณาจักรชินเคยมีคนที่ทำลายโลกได้แน่นอน อย่างน้อยเจี้ยนปู้กู้ก็ต้องเป็นยอดฝีมือระดับทำลายโลก พลังของฉันยังคงถูกจำกัดโดยจักรวาล การจะทำลายวิหารอัลฟาคงไม่ง่าย หานเซินคิดในใจ เขาคงวางแผนจะแอบเข้าไปอยู่ดี เพื่อกันปัญหาตามตัว เขาตั้งใจจะไปหาชินไปเพื่อชวนเขาไปด้วย การมีชินไปว่าที่กษัตริย์ของอาณาจักรชินติดตัวไปด้วย ต่อให้ถูกจับได้ ปัญหาใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องเล็ก หรืออาจจะไม่มีปัญหาเลยด้วยซ้ำ ชินไปเป่าเอ๋ออยู่บ้านหรือเปล่า ตอนนี้ชินไปมาถึงปราสาทตระกูลเฟิง เขาไม่ได้เข้าไปข้างใน แต่สั่งให้คนออกไปเรียกหานเซินมา สีหน้าของเขาดูไม่พอใจอย่างเห็นชัด เธอกำลังเล่นอยู่ในสวนเฟิงยิ่นยิ่นและหานเซินพร้อมตอบรอยยิ้ม ถ้าองค์รัชทายาทอยากพบ ฉันจะไปตามให้ก็ได้ ไม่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 สีหน้าของชินไปซีดลงก่อนที่เขาจะคว้าแขนหานเซิน